สร้างเด็กฉลาดเริ่มได้ที่บ้าน รายการมหัศจรรย์เด็กปฐมวัย รายการที่ให้ความรู้สร้างความเข้าใจ ส่งเสริม กระตุ้น พัฒนาการเด็กได้ที่บ้าน เพราะเราเชื่อว่าเด็กจะดี ฉลาด แข็งแรง สมวัย ต้องเริ่มจากที่บ้าน และชุมชน สวัสดีค่ะ พบกับแอน
วันครับ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการมหัศจรรย์เด็กปฐมวัยเช่นเดิมนะคะ อันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องพัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและการเข้าสังคมค่ะ
ครับก็ในด้านนี้เนาะพี่แอนเนาะมันจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมของเด็กใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
ความสามารถในการดูแลตัวเองของเด็กด้วยนะครับก็คือว่าอย่างสองด้านที่ผ่านมากล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาเนี่ยจะเป็นเรื่องของร่างกาย
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของภายในเหมือนกันก็คือมีเรื่องของจิตใจ นะครับเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูอารมณ์ความรู้สึกของเด็กแล้ว
อารมณ์ ค่ะ
นะครับซึ่ง แน่นอนว่าเขาก็แบ่งตามช่วงวัยเหมือนกันว่าในด้านการช่วยเหลือตัวเองและการเข้าสังคมของเด็กเนี่ย จะมีพัฒนาการเป็นลำดับยังไงเนาะ
ต่อมาอายุ1ปี1เดือนถึง1ปี3เดือนค่ะ อายุ13ถึง15เดือนนะคะ ในเด็กช่วงวัยนี้เด็กก็จะเริ่มชี้บอกว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ จะชี้จะเอาขวดนม ชี้จะเอาหมอนนะคะ แล้วก็ปรบมือดีใจนะคะ ถ้าเห็นอะไรคุณพ่อคุณแม่เล่นอะไรตลกด้วยเนาะก็อาจจะปรบมือดีใจหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ให้เล่นอะไรแล้วเขาทำได้ก็คุณพ่อแม่ปรบมือแล้วเขาก็จะปรบมือด้วยนะคะ
อืมครับ พออายุ1 ปี 4 เดือนถึง1 ปี 6 เดือนครับเขาจะเริ่มปฏิเสธเป็นละอย่างเช่นไม่กิน
ไม่ฉีดยา
ไม่ฉีดยาไม่เอาอย่างเงี้ยคือถ้าเขาลักษณะที่มีการปฏิเสธถ้าเขาไม่ชอบอะไรเนี่ยแสดงว่าตามวัยนะครับสองวัยเลยเพราะว่าช่วงอายุ1
อืม ค่ะ
ปี 4 เดือนถึง1 ปี 6 เดือนเนี่ยเขาต้องรู้จักปฏิเสธเป็นละนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือสามารถที่จะหยิบอาหารเนี่ยป้อนตัวเองอย่างเช่นขนมเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สามารถหยิบแล้วก็เอาเข้าปากได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเหมือนกับเริ่มช่วยเหลือตัวเอง
อ่า
ได้แล้วนะคะโดยใช้นิ้วมือเล็กๆของเขานะหยิบอาหารใส่ปากเองได้แล้วนะคะ
ใช่ ครับ
ต่อมาอายุ1ปี7เดือนถึง2ปีค่ะ ช่วงอายุ19ถึง24เดือนนะคะ เด็กในช่วงวัยนี้ก็จะใช้ช้อนตักอาหารได้ ช่วงวัยเมื่อกี้ใช้มือหยิบเนาะ พอช่วงวัยนี้ก็โตมาหน่อยก็จะใช้ช้อนตักอาหารกินเองได้นะคะ ก็คือ ตามือต้องประสานทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ให้มันตรงกับจุดปากเนาะ จะเอาอาหารเข้าปากได้นะคะ
ครับต่อมาครับ2ปี1เดือนถึง2ปี6เดือนครับ เด็กจะเริ่มเล่นสมมุติได้นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่มีตุ๊กตาเป็นลูกเนาะอย่างเช่นนี่น้องนะนี่
อืม ค่ะ เลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องนะอะไรเงี้ยเรื่องสมมุติหรือตัวเองอยากจะเป็นหมอเป็นครูอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือสมมุติกำลังทำกับข้าวอยู่
อืม
นะมีเครื่องเล่นที่มันเป็นกับข้าวมีผักมีอะไรก็ลองเขาก็สมมติว่าเขากำลังทำกับข้าวเพราะว่าดูแม่ดูทำกับข้าวดูยายทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะเด็กในช่วงวัยนี้ก็ บางคนก็จะเริ่มเข้าโรงเรียน
อ่า
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะเริ่มเข้าสังคมและ
อืม
ก็คุณพ่อคุณแม่สามารถพาออกไปนอกบ้านเพื่อไปพบปะเด็กคนอื่นหรือเจอญาตินี้นะคะได้เพื่อให้เขามีสังคมมากขึ้นนะคะ ต่อมาอายุ2ปี7เดือนถึง3ปีค่ะช่วงอายุ31ถึง36เดือนนะคะ เด็กวัยนี้ก็เล่นสมมุติที่ซับซ้อนขึ้นได้ค่ะแล้วก็เล่นกับเด็กคนอื่นได้นะคะ ก็วัยนี้ก็เข้าโรงเรียนแล้วแหละเนาะเป็นอนุบาล1เนาะ ก็จะเล่นกับเด็กคนอื่นได้ เล่นขายของฉันเป็นแม่ค้าเธอเป็นลูกค้าเนาะเธอเป็นคนล้างจานอาจจะมีคนนึงที่แบ่งหน้าที่ให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะคะก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะคะ
ครับ
เนื้อหาดีๆแบบนี้ยังมีต่ออีกนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เข้าไปฟังกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่
Facebook และ YouTube พิมพ์ว่ามูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิงค่ะ
มีสุภาษิตแอฟริกาบทหนึ่งครับเขากล่าวไว้ว่าการจะทำให้เด็กคนหนึ่งดีได้ต้องอาศัยคนทั้งหมู่บ้าน มาร่วมกันสร้างชุมชนใส่ใจเพื่อสร้างเด็กไทยสมวัยกันครับ
โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะเด็กปฐมวัยใน 5 จังหวัดนำร่อง โดยมูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิง สคส. สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.
เมื่อโลกเราหมุน ผู้คนเปลี่ยนผัน เปลี่ยนความสัมพันธ์ ผู้คนห่างไกล แต่เด็กตัวน้อยคอยความใส่ใจ เด็ เด็กมากมายคอยใคร สักคน เด็ก ทุกคนคือต้นไม้ต้นหนึ่ง จะโตอย่างงดงามเราต้องใส่ใจ เพื่อวันหนึ่ง ต้นไม้โตใหญ่ จะแผ่กิ่งก้านใบให้ผู้คน จับมือกันไว้ เกี่ยวใจประสาน จับมือร่วมกันสร้างวันที่ดี นี่คือเพื่อนเรา นี่คือบ้านเรา เด็กๆทุกคนคือลูกหลาน ของเรา เด็ก ทุกคนคือลูกหลานของเรา จะโตแผ่ร่มเงา เราต้องใส่ใจ เด็ก ทุกคนคือลูกหลานของเรา ร่วมกันดูแลเขาให้งดงาม ร่วมกันดูแลเขา ให้เติบโตอย่างงดงาม